สวัสดีครับ กับผมอดิศร เพียงเกษครับ ยังไม่ถึงหกโมงเช้านะครับ ก็ ปฏิบัติ การออกกำลังโดยการเดิน เบาๆเป็นปกติทุกวันนะครับ ขอเชิญชวนท่านที่มีเวลาก็ออกกำลังกาย ถนัดอย่างไรก็ออกอย่างนั้นแหละครับเพื่อให้ได้เหงื่อ ให้ร่างกายแข็งแรง เป็นพื้นฐาน ในการต่อสู้กับโรคภัยทั้งปวง ที่จะพึงมี โดยเฉพาะ ไอ้เจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ถ้าร่างกายแข็งแรง ผมคิดว่าเขาคงไม่กล้ามารังควาน คนที่แข็งแรงอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับ บ้านเมืองไทยของเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันดีนะครับ ในการที่จะต่อสู้กับโควิด สิบเก้า เมื่อวานผม เฟซบุ๊กไลฟ์ไป บอกให้นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีหายใจพร้อมๆกันหน่อย คือหัวใจเต้นไม่เหมือนกันเต้นไม่พร้อมกัน ดูจากการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง โฆษกรัฐบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้สัมภาษณ์ แทบจะพูดได้ว่ามันไม่ตรงกันนะครับ มันไม่ตรงกันผมเลยบอกว่า ให้คุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ซึ่งดูแลเป็นประธานสอช ให้พูดความจริงกับประชาชน จนในที่สุดครับคำ คำ ติงของผมคำเสนอแนะของผมนี่ท่านก็ยอมรับอยู่นะ ท่านบอกว่าเมื่อวานวานก่อนนะคือวันที่ สิบหกหรือสิบห้านี่แหละเมษา ท่านให้สัมภาษณ์ไป อาจจะสื่อสารผิดพลาด ไม่ถูกต้องขอโทษประชาชน <laughs> เออได้รับคำขอโทษจากนายก ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะ ชายชาติทหาร <laughs> ขอโทษประชาชน คือนายกเนี่ยมีข้อเสียอยู่ที่ปากครับ ชนะอยู่ที่พวก สะดวกอยู่ที่เงิน เจริญอยู่ที่นายชิบหายอยู่ที่ปากครับ หลายครั้งนะอันนี้ไม่ใช่ว่าพูดเยาะเย้ยนะครับ ไม่ใช่พูดเยาะเย้ยเหน็บแนมนะไม่ใช่ ปากของท่านพาจน อาจจะรับรู้ข้อมูลเยอะไปมั้งครับ รู้อยู่คนเดียวเหมาเหมารอบ เอาเหมางาน มาไว้กับท่านเยอะ เป็นนายกรัฐมนตรี ก็หนักพอแรงแล้ว ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าไปอีก มาควบ <laughs> ประธานสอช ประธานโควิด สิบเก้า เข้าอีก ก็น่าเห็นใจนะครับ มีสองมือสองเท้าเหมือนเรานี่แหละท่านก็ ผิดพลาดแต่ว่าผมขอเตือนไว้นะครับ อย่าให้มันผิดพลาดซ้ำอีก เพราะการแถลงข่าวลักษณะอย่างนี้ ที่ไม่ตรงกันที่ไม่เจือปนกับความเป็นจริง มันจะทำให้ความศรัทธาความเชื่อมั่น ของพี่น้องประชาชนต่อนายกรัฐมนตรีต่อคณะทำงาน ของท่านลดน้อยถอยลงครับ จริงๆนะ พูดผิดบ่อยๆพูดโดย ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด ความศรัทธามันเสื่อมแล้วครับ คุณค่าความเชื่อถือจะไม่มี เหมือนเด็กเลี้ยงแกะเห็นไหมครับ จะมีหมาป่ามากัดมาอะไร ฝูงแกะ บอกไปก็ไม่มา จนในที่สุดหมาป่ามามาพูดบอกว่า มาป่าวประกาศให้ประชาชนช่วยเขาก็ไม่ช่วย เพราะคุณพูดเมื่อครั้งก่อนเป็น มันไม่จริงอ่ะ นะครับขอบคุณ ที่รู้จักขอโทษ การต่อสู้กับ โควิดเนี่ย มันก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือให้ บุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีความรู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ใช้กฎหมายจน ลืมวัฒนธรรมประเพณี หรือหรือหรือลืมความเหมาะสมต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ผมยกตัวอย่างครับ อย่างกรณีที่ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ คนไหนเคยไปเบญจลักษ์ศรีสะเกษนะครับ เขามีเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านตรวจ เมื่อวันที่สิบ สิบ สิบนาฬิกา ของวันที่สิบสี่เมษายน ก็จับกุม เด็กวัยรุ่นประมาณอายุสิบแปดปีนี่แหละครับสองคนเป็นผู้ชาย จัด มาด่านตรวจแห่งหนึ่งที่อำเภอเบญจลักษ์ ก็จับ ก็แจ้งข้อหาว่า ไม่ สวมหมวกนิรภัยไม่สวมหมวกกันน็อก แล้วก็ไม่สวมหน้ากากอนามัย เมื่อออกจากเคหสถาน นะครับสำหรับ เรื่องหมวกกันน็อก ลูกหลานเยาวชนสิบแปดปีทั้งสองคนเนี่ยให้การรับสารภาพซ้อนกันมา ปกติ หมวกกันน็อกเนี่ยต้องใส่ก่อนล้มนะครับ ไม่ใช่ล้ม แล้วค่อยใส่ ผมเห็นด้วยนะครับในการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยถ้าไม่ใส่ก็ตักเตือนกันไป ลูกหลานมันอยู่ในวัยที่ คึกคะนองอยู่ ผมไปสปป.ลาวครับ เขาไม่เรียกหมวกกันน็อกนะครับเขาเรียกหมวกกันหมวกกันกระทบ <laughs> ไม่ได้ใช้ศัพท์ ทับทับศัพท์เหมือนประเทศไทยเรา ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็เปรียบเทียบปรับกันไป แต่ข้อหา ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่งเรื่องนะครับไปถึงอัยการ ของศาลกันทรลักษณ์ อำเภอเบญจลักษ์เนี่ยขึ้นศาลจังหวัดกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ศาลจังหวัด ของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอำเภอกันทรลักษ์เป็นจังหวัดในเขตการปกครองนะครับ อำเภอกันทรลักษ์นี่อยู่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ แต่เมื่อมีศาลแล้ว เขาเรียกว่าศาลจังหวัดกันทรลักษ์มีอำนาจพิจารณาคดีอาญาคดีแพ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้นในเขตขอบเขตอำนาจ ของศาลกันทรลักษ์เขาจึงเรียกว่าศาลจังหวัดกันทรลักษ์ ก็ส่งไปให้อัยการประจำศาล จังหวัดกันทรลักษ์พิจารณา อัยการท่านก็เห็นพ้องต้องกันกับ พนักงานสอบสวนที่จับกุมคุมขังลูกหลานสองคนมา ลูกหลานสองคนนี่ก็รับสารภาพครับ ไม่ได้ใส่ หน้ากากอนามัยจริงๆออกจากเคหสถาน มันมีกฎหมายครับ มีพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตราสามสิบสี่วงเล็บหก เขาก็บอกว่าทางตำรวจทางอัยการเห็นว่า เมื่อมีการออก เมื่อมีการกระทำ หรือดำเนินการใดๆซึ่งอาจก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ซึ่งอาจเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตราย หรือโรคระบาดแพร่ออกไป โดยไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากาก ผ้า ก่อนออกจากเคหสถาน หรือเดินทางไปในสถานที่สาธารณะหรือสถานที่อื่นใด โอ้ข้อหายาวเฟื้อยเลยนะครับ <laughs> ข้อหายาว จำแทบไม่ทัน ครับ ปรากฏว่า พนักงานอัยการก็สั่งฟ้อง แต่ว่าศาลจังหวัดกันทรลักษ์ครับ มีคำพิพากษายกฟ้องครับ ท่านผู้ชมครับ มีคำพิพากษายกฟ้อง บอกว่า บอกว่า เมื่อการไม่ใช้หน้ากากอนามัยออกจากเคหสถาน ศาลกันทรลักษ์บอกว่า ไม่มีกฎหมายกำหนดห้าม และกำหนดโทษไว้ การไม่สวมหน้ากาก อนามัยออกจากบ้านเคหสถานเนี่ย ไม่มีกฎหมาย กำหนดห้าม และกำหนดโทษไว้ ประกอบกับลำพังเพียงแต่การใช้ การไม่ใช้หน้ากากออกจากเคหสถาน โดยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงอื่นประกอบ ไม่น่าจะเป็นเหตุให้ โรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาดแพร่ออกไป การกระทำของจำเลยจึงไม่มีความผิด พิพากษายกฟ้องครับ พิพากษายกฟ้อง นะครับ น่าสนใจนะครับพรบโรคติดต่อ สองห้าห้าแปด มาตราสามสิบสี่วงเล็บหก ไม่ได้ให้อำนาจเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ออกคำสั่งกำหนด การกระทำเพิ่มเติม นอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ ประกอบกับ กฎหมายทั่วไปครับคือกฎหมายอาญา ซึ่งใช้ในการกระทำผิด ที่มีโทษทางอาญาทั่วไปมาตราสอง บัญญัติได้ว่าบุคคลจะต้องรับโทษ ในทางอาญาต่อเมื่อ ได้กระทำการอันเป็นเหตุ ตามกฎหมายนี้ใช้ในการกระทำความผิดและกำหนดโทษไว้ คือหมายความว่าถ้าจะมีความผิด ก็ต้องมีกฎหมายกำหนดโทษไว้ นะจะออกกฎหมายย้อนหลังก็ไม่ได้นะ หลัก ออกกฎหมายย้อนหลังไม่ได้ ยกเว้นกรณียุบพรรคไทยรักไทยได้ย้อนหลังได้ครับ ประเทศนี้มีข้อยกเว้นช่องโหว่มากนะครับ หลักการกฎหมายที่เราเรียนมาเนี่ยออกกฎหมายย้อนหลังไม่ได้ แต่ว่ายุบพรรคซึ่งเป็นศัตรูกับของพวกเขาเนี่ย กฎหมายย้อนหลังได้ <laughs> อันนี้เปรียบเทียบพูดพูดคนละเรื่องเดียวกันเลยนะครับ ก็ถือว่า อุทาหรณ์เรื่องนี้นะครับ ผมไม่ใช่ไม่เห็นด้วยในการสวมหน้ากากอนามัย ทุกคนต้องสวมครับ แต่ว่าได้สอบถาม เยาวชน สองคนหรือยังว่าที่บ้านมีไหมหน้ากาก มีกี่อัน หาซื้อหน้ากากมาใส่ได้ไหม เพราะว่าการสวมหน้ากากเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า ต้องป้องกันร่วมกัน ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งสวมอีกคนหนึ่งไม่สวม ผมเห็นด้วยนะครับ ผมออกกำลังกายต้องขออนุญาตท่านผู้ชมครับ ผมมีอุปกรณ์ครบแล้วครับ มีเจลล้างมือเรียบร้อย เจลล้างมือของ ท่านทักษิณชินวัตรซะด้วยนะครับ มีคนขอมาเยอะ <laughs> ไม่ขอไปอะไรนะขอเป็นที่ระลึก แหม พวกสลิ่มดิ้นตายแล้วครับวันนี้ <laughs> จะเป็นจะตายเอาเรื่องแล้ว <laughs> ก็มอบให้สสพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ทั่วประเทศไปมอบให้แก่ประชาชนอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับแต่ว่าจิตใจของท่านอยากจะให้ มีอยากจะให้มี เจลล้างมือกันจากทักษิณชินวัตรครับ พูดถึงทักษิณแล้ว ทางคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ คืออดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ คุณแม่ของท่าน ก็เป็นคนมีสตังค์ถือว่าเป็นเศรษฐี ก็นำเงิน สองพัน บาท ไปมอบให้แก่ <laughs> ไปมอบให้แก่ ครัวเรือนต่างๆที่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางพลี ห้าร้อยชุดนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องไปสอบสวนอะไร ให้ครอบครัวละ สองพัน บาทไปก่อน ใครทำอะไรได้ก็ทำครับอย่าบอกว่าทำเพื่อเอาหน้าทำเพื่อชื่อเสียงอะไร ทำอะไรได้ก็ทำไปครับ ไอ้คนวิจารณ์เนี่ยเคยทำอะไรกับเขาหรือเปล่า นะครับที่ผมยกตัวอย่างเรื่องศาลกันทรลักษณ์มาเนี่ย ผมก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับผ่อนปลนหรือเปล่า ตักเตือนหรือเปล่าหรือมีหน้ากากอนามัย ให้แก่ลูกหลานไปใช้ไหม แทนที่จะใช้วิธีการสภาพบังคับตามกฎหมายจับกุมโดยทันที แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ หาเงินบริจาคได้เลยครับตำรวจ คนไหนไม่มีก็มอบหน้ากากอนามัยให้เขาก็ตักเตือนว่าที่หน้าที่หลังใส่นะลูกนะ ออกไปอย่างนี้มันจะ เป็นเหตุให้ ตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยมาติดต่อ จากคนนึงไปสู่คนนึง มันจะเกิดเป็นโรคแพร่ระบาดไป ผมไม่อยากให้ใช้วิธีการที่รุนแรงอย่างนี้ อัยการเองก็จบเนติบัณฑิตนะครับ ก็ต้องดูเจตนารมณ์ว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ให้อำนาจ แก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อออกข้อกำหนดอะไรได้ ก็ถือว่าไม่มีอำนาจไม่มีกฎหมาย นะ <laughs> ผมคิดว่าถ้าเขาย้อนสอนคืน ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมันจะยุ่งกันใหญ่ มันจะค้าความกันซึ่งไม่มีประโยชน์ ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ย จับกุมคุมขัง จับกุมแล้วก็ฟ้องต่อศาลศาลยกฟ้องดังกล่าว แต่เมื่อวานนี้ครับ วันที่สิบหกเมษายน ที่ประเทศสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้ จัดการเลือกตั้งทั่วไปครับ เลือกตั้งสมาชิก รัฐสภาสามร้อยที่นั่ง ปรากฏว่า ในภาวะการโควิดที่รุนแรงที่เกาหลีใต้เนี่ย ซึ่งเขาได้ใช้มาตรการอย่างเด็ดขาดในการกักตัวในการตรวจ สอบรายละเอียด เป็นการเอาชนะโควิดที่รวดเร็วที่สุด เพราะบอกความจริงแก่ประชาชนณเกาหลีใต้นะครับ ปรากฏว่ามีคนมาลงคะแนนถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มีโรคภัยนี้แหละโรคโควิดเนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สถิติการมาลงคะแนนสูงสุดในรอบ สิบแปด ปีของเกาหลีใต้เลย นะครับสวมหน้ากาก สวมหน้า ไอ้เฟซชีนต่างๆมีการ ล้างมีการตรวจ เบื้องต้นในการตรวจสอบว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่ตรวจสอบว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่าใช้เจลล้างมือ นะมีระยะห่าง เป็นเม็ดครับเข้าแถว เพื่อไปลงคะแนนกัน ก็เป็นประเทศแรกๆนะครับ ที่ทำการ เลือกตั้งภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ปรากฏว่าพรรคเดโมแครติก ของประธานาธิบดีมูนแจอิน มูนแจอินครับ ได้รับชนะชัยชนะอย่างถล่มทลาย เหตุเพราะการแก้ไข ปัญหาโควิดนี่มั่งที่ส่งผล ให้พรรค เดโมแครติกได้หนึ่งร้อยหกสิบสามที่นั่ง และพรรคในร่วมของรัฐบาลพรรคแพลตฟอร์มพาร์ตี้ ได้อีกสิบเจ็ดที่นั่ง เป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบที่นั่งครับ จากสามร้อยที่นั่ง ได้เสียงข้างมากอย่างเด็ดขาดเลยนะ จากฝีมือในการแก้ไขปัญหาโควิด เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้วผมไม่อยากเปรียบเทียบนะครับ <laughs> ถ้ามีการเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐจะได้คะแนนหรือเปล่า หรือว่าจะได้คะแนนท่วมท้นแบบประเทศประเทศเกาหลีใต้ พรรคเดโมแครติกดังกล่าว มีการยืนระยะห่างนะครับ มีการลงคะแนน แม้กระทั่งคนที่ป่วยเป็นโควิดเนี่ยเขาก็ไม่ห้าม แต่ให้เดินมาเองใช้รถพาหนะของตนเองมาลงคะแนน ในสถานที่ ในหน่วยเลือกตั้งลักษณะพิเศษ สำหรับคนที่เป็นโควิด สิบเก้า นี่ ชี้ชัดถึงประชาธิปไตยของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ประเทศไทยเรา ใช้อำนาจพรกจนจนจนลืมเรื่องประชาธิปไตยไปหรือเปล่า นะยกตัวอย่างเรื่อง ศาลกันทรลักษณ์เยาวชนสิบแปดปี ถูกฟ้องแม้เขารับสารภาพ ศาลซึ่งทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ตีความตามกฎหมายที่มีอยู่ ไม่มีกฎหมายก็ไม่มีโทษ ถือว่า มันเป็นมุมสองมุมระหว่างเกาหลีใต้กับประเทศไทยนะครับ อ้าว ปัญหาที่ผม พูดจากับท่านตอนเช้าวันนี้นะครับ ไม่ได้กระทบกระเทียบใครหรอก เพราะว่าคนเราเกิดมา มันมีความเป็นคนมันมีความเป็นมนุษย์นะครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมมนุษย์เป็นสัตว์การเมือง มนุษย์ต่างจากสัตว์เดรัจฉานนะครับ สัตว์เดรัจฉานมันจะไม่มีความคิด มันไม่มีเหตุมีผลไม่มีพ่อมีแม่ มันหักหลังทรยศอกตัญญูได้ตลอดเวลา ผม พูดเรื่องนี้แล้วไม่ได้กระทบกระเทียบหาใครนะครับ ผมคิดถึงจิตรภูมิศักดิ์ครับ นักคิดนักเขียน <coughs> เขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดินอีสาน อีกนานอีกนานอีกนานครับ จิตรภูมิศักดิ์เขียนไว้ นะครับเขียนเป็นกาบไว้ กาบก่อนไว้นะครับ เขียนไว้ว่า ได้ข้าวที่เขาขุน และเศษบุญที่เปลือปลน เห่าโห้ง จนลืมตน ถวายตัวอย่างยอมตาย ตัวคนใจบ่อคน ให้เขาสนเชือกสับ ให้เขาสนเชือกตะพาย ตัวคนแต่ใจควาย ได้กินหญ้าละลืมฟาง โอ้โหมัน สอนความเป็นมนุษย์นะครับ มนุษย์มีความกตัญญู ไม่ ไม่อกตัญไม่ ไม่ ทำร้ายทำลายคนที่มีพระคุณแม้เศษข้าวเม็ดเดียว เขาก็ยังมีพระคุณต่อกัน อันนี้ผมยกตัวอย่างมานะครับ คือจิตรภูมิศักดิ์เขียน เขียนอะไรมันน่าฟังนะครับมันเป็นอมตะเปิบข้าวทุกข่าวคำจงสูจำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สูกิน จึงก่อเกิดมาเป็นรวงโอ้มาเป็นแรงอะไรตรงนี้ครับ เปรียบเทียบเห็นภาพ ได้ข้าวที่เขาขุน และเศษบุญที่เปลือปน เห่าห้อง เห่าห้องจนลืมตนถวายตัวอย่างยอมตาย ตัวคนใจบอกคนให้เขาสนเชือกตะพาย ตัวคนแต่ใจควาย ได้กินหญ้าละลืมฟาง ครับวันนี้ก็สนทนา กับท่านแต่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ